ท่านนะตอนนี้อยู่ที่นิวยอร์กนะที่นิวยอร์ก ที่นิวยอร์ก ถามว่าที่นิวยอร์กนี่ก็คือประมาณสักลองจิจูดที่ 75 องศาตะวันตกนะตะวันตกอาจารย์ชัยถามว่าตอนนี้ที่นิวยอร์กเป็นเวลาตอนกี่โมงนี่เป็นข้อสอบใหม่แล้วนะ ข้อสอบนี่เคยถามเรื่องลอนดอนแต่ข้อสอบจะไม่เคยถามเรื่องนิวยอร์กอาจารย์ชัยถามว่าอเมริกากับไทยกับนิวยอร์กนี้ห่างกันอาจารย์ชัยบอกให้ห่างกัน 12 ชั่วโมง หลักการง่ายๆถามว่าบวก 12 ชั่วโมงหรือลบ 12 ชั่วโมง บวก 12 ชั่วโมงหรือลบไป 12 ชั่วโมง คำตอบก็คือ ลบไป 12 ชั่วโมงนั่นแปลว่าถ้าเกิดบ้านเรานะตอนนี้เป็นเวลาตอน 10 โมงที่นิวยอร์กจะเป็นเวลาตอนกี่โมงรู้สึกหมุนนับถอยหลังไป เป็นเวลาตอน 4 ทุ่มเห็นไหมเป็นเวลาตอน 4 ทุ่มก็เป็นเวลาตอน 22.00 น.วันนี้ที่เราอัดรายการตอนนี้คือวันอะไรเอ่ยวัน ศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมวันศุกร์อาจารย์ชัยถามว่าถ้าเกิดหนูโทรไปหาบารักโอบามาแหมสนิทกับท่านเหลือเกินนะโทรไปหาที่นิวยอร์กถามว่าที่นิวยอร์กตอนนี้เป็นเวลาตอน 4 ทุ่มของวันไหนวันศุกร์หรือวันพฤหัส เก่งมาก หนูนครปฐมเก่งมากเนี่ย นี่คือแนวข้อสอบที่อาจารย์ชัยตั้งใจจะมาสอนให้จะได้รู้ทันเห็นไหมนี่ข้อสอบยังไม่เคยถามเลยหลักการง่ายๆและปีนี้ข่าวเรื่องอเมริกาดังงั้นข้อสอบมีสิทธิ์ถามเรื่องเวลาของไทยกับเวลาของอเมริกาบวกลบกันกี่ชั่วโมงเอ่ย12 ชั่วโมงหลักการง่ายๆบวกลบกัน12 ชั่วโมงนะอันนี้ก็เป็นลบ12 ชั่วโมงอันนี้ก็เป็นบวกเท่าไหร่นะ12 ชั่วโมง ยากไหมเนี่ย ไม่ยากนะเพราะเวลาพวกนี้ข้อสอบชอบถามเรื่องการคำนวณแล้วข้อสอบถามภูมิศาสตร์ที่ถามของใหม่นะต่อไปมาดูข้อที่2สิ ข้อที่2แพะเมืองผีเดี๋ยวบอกอาจารย์ชัยแพะเมืองผีจังหวัดอะไร แพะเมืองผีจังหวัดแพร่จำไม่ง่ายแพะแอะแอะแพร่ แพะแอะแอะแพร่ ห้อมจอมจังหวัดน่านโป่งยุบจังหวัดอะไรเอ่ย ราชบุรีใช้ได้ใกล้ๆแถวนี้นะ ถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ สถานที่ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องใด เกี่ยวข้องกับเรื่องใดอาจารย์ชัยค่อยๆเลือกให้1 2 3 4ตัดช้อยข้อแรกออกก่อนวิธีการทำมันจะมีจุดที่ผิดอยู่ประมาณสัก2ข้อถ้าเกิดรู้สึกอ่านแล้วเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์ชัยเป็นหนูเนี่ยข้อ2นี่เสลอตัดทิ้งก่อน ประเภทพวกที่ชอบกิน Slurpee เนี่ยเสลอตัดทิ้งก่อน2ตัดทิ้ง อะไรตัดทิ้งอีก ถ้าเกิดอาจารย์ชัยเป็นหนูก็1ตัดทิ้ง เหลือ3กับ4เลือก เหลือ3กับ4เลือก ไหนชูนิ้วให้เพื่อนๆทางบ้านดูนิดนึงใครเลือกข้อ3กับข้อที่4ยกมือขึ้นพร้อมกันเลย3กับ4ชูนิ้วทุกคน ใครชูขอให้สอบติดเอานะเอานะมี3 มี3มี4มี3เอามือลง ไหนตอบให้เพื่อนๆทางบ้านฟังซิลูกศิษย์คำตอบคือข้อที่3เก่งมากต่อไปข้อที่3เขาถามว่าในบรรดาเมืองหลวงต่างๆที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะเมืองใดตั้งอยู่ที่ละติจูด ละติจูดนี่แนวนอนหรือแนวตั้ง นอนหรือตั้งนอนแนวนอนนะถามว่ากรุงเทพอยู่ตรงเนี้ย แบงคอกอยู่ตรงเนี้ย และตรงอื่นน่ะ เมืองหลวงของประเทศใดที่อยู่แนวนอนเดียวกัน ตัด choice ออกไปก่อน choice ข้อใดที่ลูกศิษย์ไม่เลือกมันจะมีวิธีการใช่ไหม choice ข้อไหนที่หนูไม่เลือก ฮะ ถ้าเกิดอาจารย์ชัยเป็นหนูเนี่ย choice ข้อแรกตัดก่อนเพราะมันมีสะพานมิตรภาพไทยลาวไทยลาวอยู่ที่ไหน เวียงจันทร์กับ หนองคาย เสลอเลยอันนี้ตัดทิ้งก่อนเลยไปแล้ว พอสี่ไม่เลือกอีกอันหนึ่งที่ไม่เลือกเลย ฮานอยกลับบ้านไป เหลือ2กับ3เหลือ2กับ3ชูนิ้วให้อาจารย์ชัยดูหน้าหน่อยชูนิ้วหน่อยขอดูหน่อย มี2ด้วยมี3ด้วยเอาใหม่ใครว่า2ยกมือขึ้น เอามือลง ใครว่า3ยกมือขึ้น คำตอบคือข้อที่2นักเรียน ไหนใครถูกยกมืออาจารย์ชัยดูหน้าหน่อย ยอดเยี่ยมมากข้อที่2ไหนคราวนี้อาจารย์ชัยถาม ฮานอยเมืองหลวงของประเทศอะไรเอ่ยตอบเสียงดัง อะไรนะ เวียดนามใช้ได้ มะนิลาตอบเสียงดังให้เพื่อนทางบ้านได้ยินด้วยมะนิลาประเทศ ฟิลิปปินส์เมืองหลวงของฟิลิปปินส์พนมเปญ อะไรนะ กัมพูชา เวียงจันทร์ ลาวนะ ต่อไปข้อที่4เขาถามว่าเมืองใดที่มีรูปแบบการตั้งถิ่นฐานแตกต่างจากเมืองอื่นอ๋อ ตั้งถิ่นฐานแตกต่างจากเมืองอื่น ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย นะ การตั้งถิ่นฐานนี้มันมี2แบบอาจารย์ชัยบอกให้มันมีเป็นแบบตารางกริดนะมีแบบเป็นตารางกริด ตารางกริดก็เป็นตัดแบบนี้ตัดแบบนี้เขาเรียกว่าตารางกริดนะไก่อันนึงเป็นแบบใยแมงมุม ใยแมงมุม ใยแมงมุม อย่างนี้เลย เอาละแล้วคราวนี้ หนูเลือกเองละ ถามว่าในบรรดา ช้อยทั้งหมด4ข้อนี้ เมืองใดที่แตกต่างจากเมืองอื่น ฮะ มาดูตัวแรกก่อนนิวยอร์กนิวยอร์กเป็นแบบไหนลูกศิษย์ดูในหนังบ่อยๆหนังถ่ายทำเกี่ยวข้องกับนิวยอร์กหมดนิวยอร์กเป็นแบบตารางอังกฤษ วอชิงตันดีซีล่ะ ก็ตารางอังกฤษเช่นกันเหลือ3กับ4หนูเลือกเองละ เหลือ3กับ4อันไหนที่แตกต่างจากเมืองอื่นเขา คำตอบก็คือปารีสเก่งมากปารีสเป็นแบบไหนนักเรียน เก่งมากแบบใยแมงมุมใยแมงมุมเลย คราวนี้อาจารย์ชัยถามแล้ว เมืองหลวงของอเมริกาชื่อว่าอะไรนะ วอชิงตันดีซีและแคนเบรานี่เป็นเมืองหลวงของประเทศใด ออสเตรเลียหรือออสเตรเลีย ออสเตรเลียออสเตรเลีย ออสเตรเลียเก่งมาก เห็นไหมว่าข้อสอบมันจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะฉะนั้นเมื่อวันนี้มานั่งเรียนเนี่ยได้ฝึกทำของใหม่ต่อไปข้อที่5เหมยขาบเป็นภาษาถิ่นที่ใช้เรียกอะไร นะ ฮะเหมยขาบโดยส่วนใหญ่เรารู้จักแม่คะนิ้ง หมายถึงอะไรลูกศิษย์ เก่งมากน้ำค้างแข็ง น้ำค้างแข็ง หรือแม่คะนิ้ง ส่วนใหญ่จะพบตอนช่วงไหนหนาวฤดูหนาว นี่อาจารย์ชัยถามต่อแล้วลูกเห็บอ่ะ พบตอนช่วงฤดูไหน มีฝนกับมี ร้อนคำตอบก็คือพบตอนช่วงฤดู ร้อนร้อน ร้อน ร้อน กีเซอร์คืออะไรเอ่ย กีเซอร์คืออะไรเอ่ย น้ำพุร้อนเก่งมากน้ำพุร้อน น้ำพุร้อนแบบพุ่งๆอ่ะน้ำพุร้อน น้ำพุร้อนในบ้านเรามันแค่ปุดๆเนี่ยอันนี้แบบพุ่งสูงๆเลย กุมพลักษ์คืออะไรเอ่ยลูกศิษย์ กุมพลักษ์นะจะเป็นศัพท์ใหม่ๆที่เขาสอนไม่เคยถามกุมพลักษ์มาจากศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า pot hole pot แปลว่าอะไรนักเรียน หม้อ hole แปลว่า รูในทางภูมิศาสตร์เขาเรียกว่าแอ่งรูปหม้อ แต่มันก็ยังฟังดูแล้วก็ยังหม้อๆอยู่ ก็เลยเรียกว่ากุมพลักษ์ แล้วรู้สึกไปเที่ยวน้ำตกเคยเห็นไหมมันจะเป็นแอ่งๆเล็กๆนะแล้วเรียกเป็นแอ่งตามน้ำตกสองข้างทางกุมพลักษ์นั่นแปลว่ากุมพลักษ์ตัวนี้เกิดจากการกัดเซาะหรือเกิดจากการทับถม กัดเซาะหรือทับถมกัดเซาะใช้ได้กัดเซาะ จะเห็นไหมว่า ตัวภูมิศาสตร์ตัวนี้เนี่ยเนื้อหามันจะกว้างมากฉะนั้นเวลาอ่านตัวนี้รู้สึกต้องระมัดระวังนิดนึงภูมิศาสตร์นี่อาจารย์ชัยแนะนำว่าต้องฝึกทำข้อสอบใหม่ๆและอ่านเนื้อหามากกว่าเดิมนะ ต่อไปข้อที่6เทศกาล อะไรเนี่ย แข่งว่าว คีย์ของประโยคนี้อยู่ที่การแข่งว่าวใช่ไหม ไม่ใช่ คีย์ประโยคนี้อยู่คำว่า มีนาเมษาเอาละ ถามว่ามีนาเมษานี้เขามีการเล่นว่าวอาศัยลมอะไร ฮะลมอะไรลูกศิษย์ ถ้าเกิดเขาสอบเก่าเขาใช้คำว่าลมตะเภาแต่ในช้อยตัวนี้อาจารย์ชัยไม่มีลมตะเภาให้นักเรียน นักเรียนต้องเลือกเอง โห อาศัยลมอะไรเนี่ย ฮะอย่างแรกก่อนช้อยข้อแรกก่อนที่เกิดอาจารย์ชัยเป็นหนูเนี่ยช้อยข้อแรกก่อนที่อาจารย์ชัยตัดทิ้งคือ ข้อที่2ก่อนลมสินค้านี่ไม่เกี่ยวนะ เหลือ1 3 4เอาละข้อนี้ต้องเลือกเอง ไหนครับว่าข้อ1ยกมือขึ้น ไม่มี เหลือ3กับ4ใครว่าข้อ3ยกมือขึ้น ไม่มีแปลว่าคำตอบคือข้อที่4ไม่4 4ก็ลมฝ่ายใต้ลมฝ่ายใต้คือลมตะเภา มีเนื้อที่ว่างนิดนึงไหนลองวาดรูปประเทศไทยให้อาจารย์ชัยดูหน่อยสิ นี่ประเทศไทยของอาจารย์ชัยอาจจะโคม่านิดนึงนะอย่าโกรธกันนะนี่คือประเทศไทย <laughs> นี่คือประเทศไทย เสร็จแล้วปั๊บใส่หมายเลขไปนิดนึงเพราะว่ารูปภาพนี้ภูมิศาสตร์ถามบ่อยภูมิอากาศเนี่ยถามบ่อยใส่หมายเลขลงไปปั๊บหมายเลขนะใส่ตามอาจารย์ชัยไปนิดนึง หมายเลข1 2 3 4และ5น้องๆทางบ้านวาดรูปประเทศไทยลงไปนิดนึงเดี๋ยวจะเอารูปของจริงให้ดูนะ1 2 3 4และ5 1 2 3 4 5รูปภาพนี้ออกข้อสอบบ่อย ภูมิอากาศนี่ออกข้อสอบบ่อยฉะนั้นลูกศิษย์เดี๋ยวอาจารย์ชัยสมมุติว่ายังไม่ได้สอนเลยแต่ขอดูใช้เซนส์หนูหน่อย พายุที่พัดถล่มเมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนชื่อกิษณา ดังไหม ดังอาจารย์ชัยถามว่าพายุตรงนั้นเนี่ยคือหมายเลขใด หมายเลข3เก่งมากเห็นไหมดูจากรูปนี้แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราใช้หลักการเรียน ไม่จำเป็นต้องท่องจำแต่ว่ารู้แบบเรียนแบบเข้าใจมันจะง่ายนะถ้าเขาดูไปพร้อมกันกับอาจารย์ชัยหมายเลขหนึ่งคือลมมรสุมตะวัน ตกเฉียงใต้น้องๆทางบ้านตามทันนะครับหมายเลขหนึ่งคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะใช้เขียนง่ายๆนะตกเฉียงใต้ หมายเลขสองคือลมมรสุมตะวัน ออกเฉียงเหนือใช้ได้